ตอนที่ สี่ ค่ะ จะกล่าวถึงการป้องกันปัญหาสุขภาพจิตระดับตติยภูมิ ค่ะ การป้องกันปัญหาสุขภาพจิตระดับตติยภูมิก็จะเน้นที่การรักษา แล้วก็การจัดการการเจ็บป่วยที่กำลังดำเนินอยู่ในทางจิตเวชนะคะ เป็นความพยายามที่จะเพิ่มการพยากรณ์โรคที่ดี ป้องกันการป่วยซ้ำ ลดการไร้ความสามารถและความบกพร่องในการทำหน้าที่ ป้องกันโรคร่วมกับภาวะแทรกซ้อน แล้วก็ลดการเสียชีวิตนะคะ กล่าวโดยทั่วไปก็คือจะเป็นการลดผลกระทบทางลบต่อการเจ็บป่วยทางจิตนั่นเองนะคะค่ะ ซึ่งเป้าหมายของการป้องกันระดับตติยภูมิก็จะพุ่งเป้าไปที่ผู้ป่วยทางจิตเวชเพื่อช่วยลดความรุนแรง ความไม่สุขสบาย และการไร้สมรรถภาพนะคะ ที่สัมพันธ์กับการเจ็บป่วยของเขา ลดการไร้ความสามารถระยะยาวนะคะ ป้องกันภาวะแทรกซ้อน เพราะว่าการเจ็บป่วยทางจิตเนี่ยมันจะเป็นการเจ็บป่วยที่ต้องดูแลเรื้อรัง เอ่อ เป็นการเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องการดูแลในระยะยาวนะคะ ค่ะโดยต้องส่งเสริมสมรรถภาพหลังการเจ็บป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถทำบทบาทหน้าที่ได้สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ และนำผู้ป่วยคืนสู่ชุมชนและก็สังคมต่อไป เนื่องจากการอยู่ในโรงพยาบาลนานๆ จะสัมพันธ์กับการเพิ่มความบกพร่องของทักษะทางสังคมและการพึ่งพา ซึ่งจะมีการศึกษามาแล้วว่าถ้าผู้ป่วย เอ่อ นอนโรงพยาบาลนานๆเนี่ย ทักษะทางสังคมของเขาก็จะลดถอยไปนะคะ ก็จะมีการพึ่งพาบุคลากรทางการแพทย์มากขึ้น ไม่สามารถจะพึ่งพาตนเองได้ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการดูแลในระยะนี้ก็จะเป็นการป้องกันการกลับป่วยซ้ำในผู้ป่วยจิตเวชที่อยู่ในชุมชน ได้แหลก ได้แก่การใช้การดูแลต่อเนื่อง การจัดการรายกรณี การฟื้นฟูทางจิตเวช แล้วก็การนำชุมชนเข้ามามามีส่วนร่วมในการดูแลนะคะ ค่ะ สำหรับการดูแลต่อเนื่องนะคะ ก็จะมีรูปแบบการดูแลได้หลายหลายรูปแบบ เป็นการดูแลต่อเนื่องตั้งแต่จากโรงพยาบาลมาสู่ที่บ้านนะคะ นะคะ ซึ่งก็จะมีการดูแลตั้งแบบเป็นการดูแลแบบผู้ป่วยนอกก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็น outpatient program ให้ผู้ป่วยมารับการ เอ่อ บริการทุกวัน เช่น day hospital หรือการดูแลแบบโรงพยาบาลกลางวันนะคะ หรือการให้บริการเป็นบางเวลา partial hospital program อาจจะนำผู้ป่วยเข้ารับ เอ่อ การนอนพักค้างในโรงพยาบาลเป็นบางช่วงเวลาที่อาการกำเริบ หรือว่าช่วงที่ญาติไม่สะดวก ญาติติดภารกิจ แบบนี้ก็ได้นะคะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการบำบัดภาวะวิกฤตจิตเวช เวลาที่เขามีภาวะวิกฤตหรือมีอาการกำเริบ เราก็อาจจะมีการทีมสุขภาพจิตก็ออกจะ ออกจะไป ออกไปให้การดูแลที่บ้าน หรือว่าอาจจะมีศูนย์ที่ให้การดูแลภาวะวิกฤตสุขภาพจิตนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นการบำบัดดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่บ้านเรียกว่า home care หรือการเยี่ยมบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการจัดการรายกรณี การบริการทางสังคมหรือ Social Service เช่น พาผู้ป่วยจิตเวชไป ใช้ชีวิตในสังคมไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวไปใช้บริการทางธนาคาร หรือไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือก็จัดทัศนศึกษาให้กับผู้ป่วยจิตเวชก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการจัดบริการทางสังคมค่ะ สำหรับการจัดการรายกรณีนะคะที่เราเรียกว่า case management ก็เป็นรูปแบบการดูแลชนิดหนึ่งที่อยู่ในการดูแลในระดับตติยภูมินะคะ เป็นกระบวนการประสานงานในการจัดการแบบแผนการดูแลกับกลุ่มผู้ป่วยที่เลือกสรรอย่างเป็นระบบนะคะ ผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความยุ่งยากซับซ้อน เป็นผู้ป่วยที่อาจจะมีหลายโรคพร้อมกันในเวลาเดียวกัน หรือมีความรุนแรงมากนะคะ โดยการจัดการรายการรายกรณีจะเป็นการดูแลแบบครอบคลุมตั้งแต่การประเมิน การวางแผน การติดตาม แล้วก็การประเมินผลนะคะ เพื่อให้การดูแลมีความต่อเนื่องสอดคล้องกับปัญหา และความต้องการด้านสุขภาพของผู้ป่วย นำไปสู่ผลลัพธ์การดูแลที่ดีด้านคุณด้านคุณภาพและความคุ้มค่าคุ้มทุนด้วยค่ะ ผู้ป่วยจิตเวชที่ควรได้รับการดูแลแบบการจัดการรายกรณีอย่างดังที่กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นผู้ป่วยที่มีปัญหายุ่งยากซับซ้อน เช่นมีอาการกำเริบบ่อยๆ หรือมีการใช้สารเสพติดร่วมด้วย ไม่มีที่อยู่อาศัย หรือผู้ป่วยที่ร่อนเร่ ไม่มีผู้ดูแล มีปัญหาทางกฎหมาย เป็นผู้ป่วยคดี เป็นผู้ต้องขัง หรือมีพฤติกรรมรุนแรง แล้วก็ชุมชนปฏิเสธที่จะให้อยู่ในชุมชน ก็อาจจะต้องใช้การดูแลแบบการจัดการรายกรณีค่ะ ค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการฟื้นฟูทางจิตเวชนะคะ ในการดูแลระดับในการป้องกันระดับตติยภูมินะคะ การฟื้นฟูทางจิตเวชก็เป็นกระบวนการที่ช่วยให้ผู้ป่วยทางจิตเวชเนี่ยฟื้นฟูหรือพัฒนาทักษะในการใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยจิตเวชบางทีเราจะคิดว่าเขาต้องพึ่งพาญาติพี่น้อง หรือต้องมีคนดูแลตลอดเวลา แต่เราจะฟื้นฟูเพื่อให้เขามีการใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ สามารถมีส่วนร่วมในชุมชนได้นะคะ มุ่งเน้นที่การปรับปรุงการทำงานนะคะ ให้เขามีงานทำหรือให้ช่วยกิจกรรมทางบ้าน สนับสนุนการบูรณาการในในชุมชนนะคะ การปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ซึ่งเกี่ยวข้องกันในหลายด้าน เช่นการจัดการหางานประจำให้ทำ การสร้างสัมพันธภาพในชุมชนนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ทักษะสำหรับการจ้างงาน และก็การศึกษาต่อค่ะ การเป้าหมายของการฟื้นฟูจิตเวชนะคะ คือการช่วยให้ผู้ป่วยพัฒนาทักษะทางอารมณ์ สังคม และก็สติปัญญาที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต ให้เรียนรู้การทำงานในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ โดยมีปรัชญาที่จะรวมผู้ป่วย โดยมีปรัชญาโดยรวมเป็นการฟื้นฟูจิตเวชประกอบด้วยกลยุทธ์การแทรกแซงสองแบบ กลยุทธ์แรกคือเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะคะ หรือใช้ผู้ป่วยเป็น เน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางหรือใช้บุคคลเป็นศูนย์กลางนะคะ และพุ่งเป้าไปที่การพัฒนาทักษะของผู้ป่วยในการโต้ตอบกับสภาพแวดล้อมที่กดดันค่ะ กลยุทธ์ที่สอง เน้นที่ระบบนิเวศ มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อม เพื่อลดความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้น ผู้ป่วยส่วนใหญ่ต้องการการผสมผสานทั้งสองแนวทาง คือทั้งด้านส่วนบุคคลและก็สิ่งแวดล้อม เพื่อให้บรรลุคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยค่ะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ คือการนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลค่ะ เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ซึ่งเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ต้องสร้างความตระหนักนะคะ ลดความอับอาย และส่งเสริมให้บุคคลต่างๆเข้าถึงบริการ และก็มีส่วนร่วมในโครงการที่ริเริ่มโดยชุมชนค่ะ โครงการจะเป็นโครงการที่ริเริ่มโดยชุมชน โดยให้เขามองผู้ป่วยจิตเวชว่าเป็นบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ได้เป็นกลุ่มที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชน แล้วก็ให้นำ มีทัศนคติที่ดีกับผู้ป่วยจิตเวช ซึ่งสามารถทำได้ในหลายแนวทางหลายแง่มุม เช่น การให้ความรู้ การส่งเสริมทักษะให้กับเครือข่ายในชุมชนนะคะ การบูรณาการกับการดูแลเบื้องต้น นอกจากนี้การจัดการกับการเดินทาง การเข้าถึงบริการอุปสรรคต่างๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ค่ะก็การนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลตัวอย่างเช่น ชุมชนน่าจะอาจจะแบ่งมีการจัดรถรถรับส่งผู้ป่วยจิตเวชไปโรงพยาบาลนะคะ หรือชุมชนอาจจะมีการจัดกิจกรรมและอนุญาตให้ผู้ป่วยจิตเวชได้เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนด้วย หรือมีส่วนร่วมในการจัดหางานให้กับผู้ป่วยจิตเวชในชุมชนค่ะ ค่ะขอสรุปนะคะสำหรับตอนเอ่อเรื่องนี้นะคะการพยาบาลจิตเวชในชุมชนนะคะก็ตั้งแต่แนวคิดซึ่งมันเปลี่ยนจากแนวคิดการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลมาเป็นแนวคิดการดูแลผู้ป่วยในชุมชนโดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะคะให้การดูแลแบบเป็นองค์รวมค่ะนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลนอกจากนั้นก็จะมีการดูแลแบบส่งเสริมสุขภาพจิตชุมชนซึ่งเรามองชุมชนทั้งชุมชนเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ส่งเสริมให้คนในชุมชนที่เป็นกลุ่มคนปกติหรือกลุ่มเสี่ยงสามารถมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็คัดกรองป้องกันปัญหาสุขภาพจิตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะค่ะสำหรับการดูแลจิตเวชชุมชนก็คือการดูแล ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยโรคจิตเวชที่อยู่ในชุมชนเพื่อให้เขาได้ฟื้นฟูสุขภาพได้ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีป้องกันความแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะแล้วก็มีชีวิตอย่างมีความผาสุกในชุมชนค่ะ